สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อนๆกับช่อง YouTube Saranromcoinchannel นะครับ ช่องนี้รับซื้อเหรียญนะครับ ก็ช่องทางการติดต่อทางร้านนะครับ แจ้งกันเร็วๆเลยนะครับ ไลน์ ไอ ดี นะครับ ย้ำนะครับ ติดต่อเพิ่มเพื่อนด้วย ไลน์ ไอ ดี นะครับ นี่นะครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นเบอร์โทรศัพท์นะครับ แต่เพื่อนๆอย่าอย่าเพิ่มด้วยเบอร์โทรศัพท์นะครับ ให้เลือกเพิ่มเพื่อนด้วย ไลน์ ไอ ดี นะครับ แล้วก็ใส่ ศูนย์ เก้า ห้า สี่ หนึ่ง สอง สี่ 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 สาม นะครับก็จะแอดไลน์ผมได้นะครับ แล้วก็อีกหนึ่ง ไลน์ ไอ ดี นะครับ ก็คือ saranrom แปดแปดแปด นะครับ ก็ได้ทั้งสอง ไลน์ ไอ ดี นะครับ ยังมีสมาชิกใหม่ๆ ส่งข้อความส่งรูปมาได้ทุกวันนะครับ ผมก็จะทยอยตอบกลับทุกๆท่านนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ จะมาพูดถึงเหรียญ สิบ บาทนะครับ ที่ มาแรงนะครับ <coughs> ก็แรงมานานแล้วนะครับ ก็แรงมาตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับ แต่ว่าปีนี้มีความรู้สึกว่า <coughs> บางปีพศจะเริ่มราคาขยับขึ้นมาสูงนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ก็ขอหยิบมา สาม ปีพศนะครับ ที่ได้รับความนิยมนะครับ ก็มันมีมากกว่านี้นะครับ เหรียญเหรียญสิบ บาท ถ้าพูดถึงเหรียญ สิบ บาท หรือว่าคลิป <coughs> คลิปเกี่ยวกับเหรียญ สิบ บาทเนี่ย จะได้รับความนิยมจากเพื่อนๆ เอฟ ซี หรือว่านักสะสมกันค่อนข้างจะเยอะนะครับ เพราะว่าผมก็ไม่เข้าใจนะครับ แต่ก็คือแบบเหรียญ สิบ บาทมันมีเสน่ห์นะครับ ก็เดี๋ยวเดี๋ยวลองมาฟังดูนะครับเหรียญ สิบ บาทนะครับที่อันดับหนึ่งตอนนี้นะครับก็ไม่นับไม่นับเหรียญ สิบ บาทปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสามนะครับคืออันนั้นคือเราตัดออกไปเลยนะครับ เพราะว่าผลิตมาแค่หนึ่งร้อยเหรียญนะครับไม่ได้ผลิตมาใช้หมุนเวียนนะครับ โอกาสพบเจอแทบจะไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ก็ก็ลองลองดูกันนะครับ ผมก็ยังไม่เคยได้ยินข่าวใครพบเจอปีสามสามในระบบหมุนเวียนเลยนะครับ วันนี้จะมาพูดถึงเหรียญที่พบเจออยู่แล้วก็ยังมีส่งมาขายผมนะครับ <coughs> ก็คืออันดับหนึ่งนะครับ ขอให้เป็นผมขอให้เป็นปีสามหนึ่งนะครับ เหรียญ สิบ บาทปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด สามสิบเอ็ด นะครับ ก็ได้รับความนิยมนะครับมาตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับ ผมเคยรับซื้อเริ่มต้นก็อยู่ที่ สี่ร้อย ห้าร้อย นะครับ จนมาปีเนี้ย <coughs> กรกฎาปีนี้ผมรับซื้อนะครับ แปดร้อย เก้าร้อย ถึง หนึ่งพัน บาทนะครับ นี่นะครับ ดูที่ปีพศอย่างเดียวนะครับ ปีพอ่าเหรียญ สิบ บาท ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด นะครับจำนวนการผลิตนะครับ แค่ หกหมื่นสองร้อย เหรียญนะครับ <coughs> ได้รับความนิยมนะครับ เป็นที่ต้องการของนักสะสมนะครับ หลายๆท่านสงสงสัยนะครับ มือใหม่สงสัยว่าเหรียญพวกนี้ขายได้จริงเหรอนะครับ ผมขอยืนยันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่าเหรียญพวกนี้ขายได้จริง ขายได้อย่างแน่นอนนะครับ เพราะว่าผมซื้อขายเหรียญพวกนี้มาเป็นสิบปีแล้วนะครับ ถ้าเพื่อนๆนักสะสมรุ่นใหม่ๆยังไม่เชื่อ ลองดูคลิปของผมไปเรื่อยๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคลิปในอดีตหรือว่าคลิปที่จะต่อไปในอนาคตนะครับ ก็คือ จะมีข้อมูลการซื้อขายเหรียญพวกนี้มาตลอด แล้วก็ ส่งมาขายผมตลอดนะครับ ก็ลองท่านที่ยังไม่เชื่อลองเปิดใจแล้วก็ลองชมคลิปของผม ลองติดตามผม แล้วก็ลองดูคลิปของผมไปเรื่อยๆก่อนนะครับ ก็มาถึงเหรียญต่อนะครับ เหรียญ สิบ บาทปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด นะครับ จำนวนการผลิต หกหมื่นสองร้อย เหรียญนะครับ ก็ <coughs> เป็นที่ต้องการของนักสะสมนะครับ หลายๆท่านก็ยัง เอฟ ซี ที่ติดตามผมนะครับ ก็ยังให้ผมหาให้อยู่เรื่อยๆนะครับ ก็เหรียญนี้มีราคานะครับ ราคาซื้อขายกันในกลุ่มซื้อขายนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับสภาพเช่นเดียวกันนะครับ ราคาเริ่มต้นที่ เจ็ดร้อย ถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนะครับ สภาพผ่านการใช้งานถ้าสวยๆในกลุ่มก็ขายกันเป็นพัน พันร้อยนะครับ อันนี้ก็คือพูดถึงราคาในกลุ่มซื้อขาย อ่า ณ ปัจจุบันวันที่ทำคลิปนี้ก็คือวันที่ วันที่ เก้า กรกฎาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ นี่นะครับ ส่วนราคาที่ผมรับซื้อนะครับ ผมรับซื้อเริ่มต้นที่ แปดร้อย ถึง หนึ่งพัน บาทนะครับ <coughs> ปี สามหนึ่ง ผมซื้อ แปดร้อย ถึง หนึ่งพัน บาทนะครับ ราคาขึ้นอยู่กับสภาพความสมบูรณ์ของเหรียญด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่าทุกเหรียญจะ แปดร้อย ทุกเหรียญจะ เก้าร้อย ทุกเหรียญจะ หนึ่งพัน นะครับ ส่งรูปเหรียญมาดูสภาพกันอีกทีนึงนะครับ แล้วก็ผมก็จะเสนอราคาให้นะครับ อันนี้ก็คือ เหรียญแรกที่ได้รับความนิยมนะครับ แล้วก็ ยังคงแรงไม่มีตกอยู่นะครับ ก็คือเหรียญ สิบ บาทปี สามหนึ่ง นะครับ ส่วนอีก อีกปีพศหนึ่งนะครับ ก็เป็นอันดับสองนะครับ อันนี้ผมก็ยังมีอยู่เยอะนะครับ ก็มีส่งมาขายนะครับ ก็ได้เนี่ยกองเนี่ยยังพบเจออยู่นะครับเพื่อนๆ อันนี้ก็คือเหรียญ สิบ บาทปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด นะครับ เหรียญ สิบ บาทปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด จำนวนการผลิตนะครับ เก้าแสนเจ็ดหมื่น เหรียญ ไม่ถึง หนึ่งล้านเหรียญนะครับ เก้าแสนเจ็ดหมื่น เหรียญ เป็นเหรียญที่ได้รับความนิยมอันดับต้นๆของเหรียญ สิบ บาทเลยนะครับ มีราคาแล้วก็ได้รับ ได้รับความนิยมเป็นที่ต้องการของนักสะสมนะครับ มีเท่าไหร่ผม ผมแบบไม่เคยพอเลยอะส่งมาขายแบบ มีคนมี เอฟ ซี สมาชิกส่งมาขายผมนะครับ มีขายเท่าไหร่ผมก็ ไม่เคยเพียงพอต่อความต้องการเลยนะครับ เพราะว่ามีความต้องการเป็นอย่างมากนะครับ ตัวนี้นะครับ แต่ก็ยังมีข้อดีอยู่นะครับ ก็คือเป็นเหรียญที่ผลิตมาใช้หมุนเวียน โอกาสที่ทุกคนพบเจอยังมีอยู่นะครับ ใครที่ <coughs> อยากจะเก็บไว้เก็งกำไรนะครับ เก็บชุดนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ สิบปีสี่หนึ่งนะครับ เหมือนกับถ้าเราเจอมาเราก็อย่าไปใช้นะครับ ไปใช้ก็ได้แค่ สิบ บาทนะครับ หรือว่า เอ่อ เอาไปขาย ขายก็ถ้าขายเอง ถ้าเพื่อนๆเอาไปขายเองนะครับ มีกลุ่มซื้อขายหรือว่า ขายตามหน้าเฟซของตัวเองแล้วก็มีเพื่อนต้องการซื้อนะครับสามารถขายได้ถึงเหรียญละ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเลยทีเดียวนะครับ ตัวนี้นะครับ พูดถึงราคาขายถ้าขายเองนะครับแต่ว่า ผมก็รับซื้ออยู่เช่นเดียวกันนะครับถ้าใครมีเยอะๆกรณีที่ไม่มีที่จะขายผมรับซื้ออยู่นะครับเหรียญละ แปดสิบถึงหนึ่งร้อย บาทนะครับอย่าอย่าสับสนนะครับราคาที่ผมรับซื้อกับราคาที่เพื่อนๆต้องไปขายเองถ้าเพื่อนๆไปขายเองมันจะได้ราคากว่าอยู่แล้วนะครับอันนี้ก็คือปกตินะครับก็ด้วยจำนวนการผลิตที่ไม่ถึงหนึ่งล้านเหรียญนะครับเหรียญสิบปีสี่หนึ่งก็ หลายๆท่านก็รู้อยู่แล้วนะครับว่าเป็นที่ต้องการกันอย่างสูงนะครับณปัจจุบันวันนี้ก็มีหลายๆช่องนะครับก็ขายอยู่เหรียญละหนึ่งร้อยสามสิบ หนึ่งร้อยสี่สิบ หนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ ก็ยังไม่เพียงพอต่อความต้องการนะครับ ใครพอที่จะเก็บได้ก็ลองเก็บดูนะครับโอกาสขยับขึ้น ก็ยังมีอยู่นะครับผมว่าเหรียญตัวนี้นะครับเหรียญสิบปีสี่หนึ่งนะครับก็เป็นเหรียญสิบ เหรียญเหรียญสิบตัวที่สองนะครับที่มาพูดถึงในวันนี้แล้วก็อีกหนึ่งเหรียญอีกหนึ่งพศนะครับเป็นเหรียญสิบบาทเช่นเดียวกันนะครับซึ่ง ราคาแบบ ค่อนข้างจะก้าวกระโดดนะครับบางทีผมก็ตามไม่ทันนะครับเหรียญสิบบาทปีพศนี้นะครับ เหรียญสิบบาทปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสองนั่นเองนะครับซึ่งเมื่อเราเทียบจำนวนการผลิตแล้วนะครับเหรียญสิบบาทปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสองนะครับจำนวนการผลิต หนึ่งล้านสามหมื่นเหรียญนะครับหนึ่งล้านสามหมื่นเหรียญเดี๋ยวผมขอกดเครื่องคิดเลขดูหน่อยนะครับ หนึ่งล้านสามหมื่นเหรียญ อ๋อนี่มันหนึ่งหนึ่งแสนแล้วนะครับ อ่าเนี่ยครับ หนึ่งล้าน ปีสี่สอง หนึ่งล้านสามหมื่นเหรียญนะครับ หักลบกับปีสี่หนึ่ง เก้าแสนเจ็ดหมื่นเหรียญ เก้าแสนเจ็ดหมื่นเหรียญ นะครับ จำนวนการผลิตแตกต่างกัน หกหมื่น เหรียญนะครับเพื่อนๆก็ก็ไม่ถือว่าเยอะนะครับเป็นเหรียญอีกปีพศหนึ่งนะครับที่ที่แบบ มีนักสะสมทักสอบถามผมมาเยอะนะครับเนี่ยปีสี่หนึ่งกับปีสี่สองผลิตต่างกัน หกหมื่น เหรียญ ก็ มันเป็นปีอะไรที่แบบ ก็น่าสนใจนะครับเพื่อนๆผมบางทีที่ผมที่ผมเคยพูดเมื่อกี้ว่า มันราคามันก้าวกระโดดจนผมตามไม่ทันนะครับเพราะว่าบางทีผมก็ไม่ได้ติดตามปีสี่สองเยอะนะครับแต่ก็พอมาดูราคาอีกทีนึงนะครับราคาที่ผมขายออกนะครับผมขายออกเหรียญละสามสิบบาทนะครับแต่ว่า ก็ยังมี เอฟ ซี สอบถามกันเข้ามานะครับว่าพี่ขายผิดราคาหรือเปล่ามีบางช่องมีบางที่ขายกันห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบนะ พอผมลองลองลองไปดูแล้วก็ลองมาเทียบดูเออ ราคามันก้าวกระโดดนะครับหรือว่าผมไม่ค่อยได้ติดตามช่องอื่นๆนะครับก็ ก็คิดว่าเป็นเหรียญที่น่าสนใจอีกหนึ่งเหรียญหนึ่งอีกเหรียญหนึ่งอีกปีพศหนึ่งนะครับสำหรับปีสี่สองยังพบเจอกันอยู่นะครับซึ่งผมได้มาผมก็ยังแบ่งปันอยู่นะครับตัวนี้ก็ยังแบ่งปันอยู่ในราคา ราคาเดิมนะครับที่ที่ผม ที่ผมเคยเคยขายไปนะครับก็คือ ถ้าผมมีมาผมก็ยังแบ่งปันอยู่ในราคาเหรียญละสามสิบบาทเหมือนเดิมนะครับยกเว้นแต่ เมื่อใดที่ว่าราคารับซื้อของผมสูงขึ้นผมก็อาจจะปรับราคาขึ้นนะครับสำหรับปีสี่สองนี่นะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆมีเยอะๆ ก็เก็บไว้นะครับโอกาสโอกาสดีนะครับปีสี่สองเพราะว่า นักสะสมพอนักสะสมทักผมมาเยอะนะครับปีสี่สองมีไหมมีไหมปีสี่สองนะครับก็ ผมก็หมดตลอดนะครับเพราะว่าผมส่วนใหญ่ผมได้มาผมก็จะจัดเป็นชุดขายนะครับปีสี่หนึ่ง สี่สอง สามสี่อะไรพวกนี้ผมก็ขายเป็นชุดนะครับ ก็พอลองมาสังเกตดูเออราคามันมันมันก้าวกระโดดนะครับตัวนี้ปีสี่สองนะครับ เพราะว่าบางที่แต่ในกลุ่มซื้อขายอ่ะในกลุ่มซื้อขายราคาจะอยู่ที่ สามสิบถึงสี่สิบ บาทนะครับแต่ว่า ตามช่องต่างๆหรือว่าอะไรผมที่ที่เคยมี สมาชิกแจ้งเข้ามาหรือว่าพูดคุยกันนะครับก็เขาก็บอกว่ามีบางช่องขายกัน ห้าสิบหกสิบ แล้วนะผมก็เออก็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 คิดว่าเออมันก็น่าสะสมมันก็แบบราคามันก้าวกระโดดจริงๆนะครับสำหรับปีสี่สองนะครับก็เป็นเหรียญที่แบบ น่าจับตามองนะครับ หรือว่าผมมาจับตามองช้าเกินไปนะครับมีคนจับตามองกันมาก่อนแล้วนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็สามปีพศนะครับที่มาพูดคุยกันให้ฟังนะครับแนะนำนักสะสมรุ่นใหม่ๆมากกว่านะครับเพราะว่านักสะสมรุ่นเก่าๆก็น่าจะรู้กันหมดแล้วนะครับกับเหรียญพวกนี้นะครับ ปีสามหนึ่งปีสี่หนึ่งแล้วก็ปีสี่สองนะครับยังมีอีกนะครับที่ยังมีราคานะครับเช่นปีสามสี่ ปีห้าสามปีสี่สามปีสี่สี่นะครับเหรียญที่มันติดอันดับหนึ่งในสิบผลิตน้อยของเหรียญสิบบาทนะครับก็ เพื่อนๆก็ลองลองลองค้นหาดูนะครับแล้วลองดูข้อมูลตาม ช่องต่างๆก็ได้นะครับแต่ว่า ผมก็ยังรับซื้ออยู่เช่นเดียวกันนะครับถ้าเพื่อนๆมีเหรียญตามรายการที่ผมรับซื้อนะครับก็สามารถสอบถามกันมาได้ส่งรูปมาได้นะครับถ้าเกิดว่าราคาที่ผมเสนอไปโอเคเพื่อนๆสามารถแบ่งปันได้ผมก็ยังรับซื้อนะครับก็ผมจะทำเป็นสองส่วนนะครับจะจะรับซื้อนะครับแล้วก็จะแบ่งปันความรู้ให้กับเพื่อนๆนะครับนักสะสมรุ่นใหม่ๆด้วยนะครับอ้อผมทำสามส่วน ผมรับซื้อผมขายแล้วก็จะแบ่งปันความรู้นะครับสำหรับการขายของผมผมจะไปขายอีกช่องหนึ่งนะครับช่องชื่อช่องว่าผู้ชายขายเหรียญนะครับก็สามารถไปติดตามกันได้นะครับช่อง YouTube ผู้ชายขายเหรียญนะครับเป็นรูปโปรไฟล์ผมนะครับแล้วก็อุ้มเด็กสองคนนะครับก็คือลูกชายกับลูกสาวของผมนะครับก็ไปติดตามกันได้นะครับสำหรับท่านไม่จำเป็นว่าท่านจะต้องไปซื้อเหรียญในช่องนั้นนะครับท่านสามารถไปเช็คราคาที่ผมขายหรือว่ามีการพูดคุยอะไรท่านก็สามารถไปติดตามดูได้นะครับเพราะว่า ราคาซื้อท่านมาดูช่องนี้ก็ได้ราคาขายท่านไปดูอีกช่องหนึ่งก็ได้นะครับท่านจะได้รับข้อมูลทั้งซื้อและขายนะครับเพื่อเป็นประโยชน์ในการที่ท่านจะเอาไปทำรับซื้อหรือว่าการที่ท่านจะขายเหรียญนะครับก็การมีข้อมูลมันสำคัญนะครับเราจะได้ไม่ขายผิดราคานะครับก็ ประมาณนี้นะครับสำหรับเหรียญสิบบาทสามปีพศนะครับที่ ได้รับความนิยมนะครับเป็นอันดับต้นๆนะครับและที่สำคัญคือ ยังมีโอกาสพบเจออยู่ทุกคนมีโอกาสพบเจอไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนของประเทศไทยนะครับเพราะว่าเหรียญกระจายไปทั่วประเทศ กระจายไปใช้ทั่วประเทศไม่ใช่ว่าเหรียญกระจุกอยู่แต่ในกรุงเทพไม่ใช่มากระจุกอยู่แต่สุราษฎร์ไม่ใช่กระจุกอยู่ที่เชียงใหม่นะครับเหรียญ ยังอยู่ ทั่วประเทศนะครับก็ลองลองสังเกตกันดูเหรียญที่ผ่านมือเข้ามานะครับเหรียญพวกนี้ทุกคนมีโอกาสพบเจอทุกคนมีโอกาสเก็บสะสมทุกคนมีโอกาสขายนะครับถ้าอยากจะขายช่องผมก็ติดต่อมาได้เลยนะครับ ไลน์ ดี ศูนย์ เก้า ห้า สี่ หนึ่ง สอง สี่ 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 สาม แล้วก็ saranrom แปด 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 นะครับนี่นะครับก็เป็นข้อมูลเล็กๆน้อยๆนะครับที่ผมมานำเสนอแล้วก็มาพูดคุยให้กับเพื่อนๆได้รู้กันนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้น่าจะใช้ชื่อคลิปว่าพูดไปเรื่อยนะครับ <laughs> ก็ขอขอบคุณนะครับทุกท่านที่รับชมนะครับก็เจอกันคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ